สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ขอโทษขออภัยนะคะ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิป มีอาการอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับวรดานะคะเจ็บขาค่ะเจ็บขาเดินไม่ได้เลย ก็เลยได้ไปหาคุณหมอฉีดยาเนาะเนื่องจากปีใหม่กินเลี้ยงกับลูกหลานด้วย แล้วก็ทำบุญเดินจอกไปจอกมาแล้วก็มาทำงานคนเดียวนี่แหละก็ธรรมดา59จะ60แล้วก็เป็นเรื่องปกติค่ะก็พอดีไปฉีดยาดีแล้วก็ลงมาตลาดปกติเนาะวันนี้เราก็มาจะพบพ่อแม่เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมีผ้ารุ่นพิเศษนะคะ ที่เคยมาแต่ว่าพอดีช่วงหลังๆไม่ได้เอามาเนาะผ้ารุ่นนี้แต่วันนี้มาครบเซตเลยนะคะวรดาจะมาไลฟ์และให้ท่านในราคาพิเศษนะคะ แต่ผ้าตัวนี้ก็มาสีใหม่สวยนะคะวรดาเพิ่งลงไปเป็นตัวละ150นะคะ นี่สวยงามมากวรดาใส่ อันนี้เบอร์ L นะคะ ที่วรดาใส่ ถ้าใครตัวใหญ่กว่าวรดาหรือเล็กวรดาก็คิดเอานะคะ ว่าท่านจะใส่ตัวไหนดูอย่างนี้นะคะ นี่คือเบอร์ L ที่วรดาใส่นะคะ วันนี้เรามาขอยกผ้าฝ้ายมัดย้อมนะคะ สวยแบบเป็นเซตของผู้ชายผู้หญิงก็ใส่ได้ ผู้หญิงเท่ๆก็ใส่ได้นะคะ ผู้หญิงที่ชอบเป็นแมนเท่ๆใส่ได้สุดยอดสวย วรดาจากราคา599วรดาจะมาลดวันนี้น้องเป็นเซตเหมือนกันกับ ผ้ายืดตัวนี้นะคะวรดาขอยกให้ท่านเลย อันนี้นะคะเป็นคอจีนนะคะ สีน้ำตาลวรดาจะยกแค่นี้นะคะ เพราะว่ามันเยอะเราไม่ยกสามารถยกได้เซตที่1อันนี้ตัวนี้คือเบอร์ 42 เริ่มสตาร์ทคือ 42 42 44 46 48 นะคะ มีอยู่ 4 เบอร์ อันนี้เซตที่ 1 นะคะวรดาจัดโปรนะคะ ช่วง 290 บาทนะคะ จัดโปรจาก 599 นะคะ จัดโปรอันนี้ด้านหน้านะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ มีแท้แน่นอนนะคะ ท่านไม่ต้องกังวลว่าท่านจะไม่ได้สินค้านะคะ ตรงหน้าปกเป๊ะๆนะคะวรดาจัดการให้ท่านถูกต้องนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ผ่านไปนะคะ เซตที่1นะคะ ต่อมาเป็นเซตที่2นะคะ เซตที่2คือ อันนี้นะคะ คอจีนเหมือนกันนะคะ คอจีน number 2นะคะ2/290นะคะ ก็เบอร์สตาร์ทเริ่มต้นเหมือนกัน 42 44 46 48 นะคะ อันนี้ไซส์พิเศษใส่ดีมากนะคะ เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ย้อมคามนะคะ ย้อมคามแต่อันนี้บอกเลยเป็นคามมัดย้อมนะคะวรดาจะแนะนำท่านให้ตรงกับสินค้าโดยตรงเลยนะคะ อันนี้นะคะพิเศษ 290 บาทนะคะ 2/290 นะคะ หากท่านต้องการทักมาเลยนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ นี่เบอร์ 42 อันนี้เบอร์ 44 นะคะ แต่เราจะมีถึงเบอร์ 48 นะคะ 42 44 46 48 มีอยู่ 4 เบอร์นะคะ มีอยู่ 4 เบอร์ อันนี้ 42 อันนี้ 44 นะคะ หากท่านต้องการเบอร์ไหนทักมานะคะวรดาจะมีในสต็อกมีนะคะ เอาให้ท่านนะคะ วันนี้เราจัดโปรปีใหม่นะคะ แล้วก็มาอันนี้เซ็ต เซตที่3นะคะ number 3เนาะ 3/290 ตัวนี้คือ46นะคะให้ท่านดูนะคะเพราะวรดาจะไม่เอาขึ้นมาทุกเบอร์เพราะว่าของเยอะนะคะอันนี้46นะคะเป็นเซตที่3คอจีนนะคะเบอร์ก็เริ่มสตาร์ทเหมือนกันนะคะเริ่มต้นที่42 44 46อันนี้46นะคะยังมี48 48จะใหญ่กว่านี้นะคะวรดามายกให้ท่านนะคะ 3/290 จากราคา599นะคะเราจัดโปรช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะสินค้าของเราสวยใส่ดีใส่นุ่มยิ่งซักยิ่งนุ่มนะคะผ้าตัวนี้ยิ่งซักยิ่งนุ่มนะคะสินค้าของเรามีกิ่งตรงหน้าปก นะคะอันนี้คือ 3/290 นะคะ ต่อมาอันนี้เป็นคอปกนะคะเป็นคอปกนะคะตัวนี้เป็นคอปกนะคะเป็นของผู้ชายเหมือนกันนะคะคอปก เราก็จัดโปรเหมือนกันอันนี้อก42นะคะอก42 42 44 46 48เหมือนกันเราก็จัดโปรให้นะคะ 4/290 นะคะตัวนี้เราจัดโปรให้เหมือนกันนะคะสินค้าของเรามีตัวนี้คือ42นะคะเราก็มีหลายเบอร์ให้ท่านเลือกนะคะ42 44 46 48นะคะเลือกเลยนะคะ แต่ตัวนี้เป็น44นะคะ44ค่ะตัวนี้44นะคะสินค้าของเรามีพร้อมขายนะคะ จัดโปรไปเลยนะคะ290นะคะ 4/200 ไปเป็นเซตที่5เซตที่5ก็ของเราก็คือตัวนี้นะคะเซตที่5นะคะ เป็นคออันนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นคอปกเนาะเซตที่5แล้วก็มีเบอร์เหมือนกันค่ะเบอร์เหมือนกันเลยเบอร์42 44 46 48นะคะเราก็จัดโปรเหมือนกันนะคะในราคาที่ว่า290นะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสินค้าเรามีจริงพร้อมขายตัวนี้คือ42นะคะอก42นะคะ 5/290นะคะอันนี้อก42ตัวนี้คืออก44นะคะให้ท่านดู42 44เป็นนี้46 48นะคะอันนี้เซตที่5นะคะเป็นเสื้อผู้ชายนะคะผ้ามัดย้อมเสื้อผู้ชายสวยงามแท้แน่นอนนะคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยเนาะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายโอเคสินค้าของเรางามมากสินค้าของเราก็โอเคทุกอย่างเพราะเราเอาแต่สินค้าใหม่ๆสินค้าเราจะไม่มีตกค้างสินค้าเราแทบจะไม่มีขายนะคะช่วงนี้เพราะว่าคุณแม่ท่านก็กินปีใหม่นะคะช่างท่านก็กินปีใหม่เนาะต่างคนต่างอยากฉลองปีใหม่เราก็ได้สินค้ามาเรื่อยๆแต่ก็ไม่เยอะนะคะเราก็มาให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิม ของเรานี่แหละค่ะ สินค้าของเราก็จะมีอยู่ตลอดเนาะแล้วก็มาตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นเซตที่6นะอันนี้อก46นะคะแต่เราก็จะมี42เหมือนกันนะคะ42สตาร์ทเริ่มขึ้นไปเลยเนาะวรดาขอยกให้ท่าน number 6เนาะ number 6นะคะอันนี้ก็พิเศษไปเลยนะคะคือ 290 จาก 599 นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านต้องการทักเข้ามาหากท่านอยากได้สินค้าสวยๆทักทายกันเข้ามาเนาะเพราะวันนี้เรามีให้ท่านเลยนะคะสินค้าเราสวยสินค้าเรามีจริงพร้อมขายพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะวันนี้วรดาก็จะเอาสินค้าถูกๆนะคะสินค้าผ้ามัดย้อมนะคะใส่สบายค่ะเนี่ยอย่างวรดาใส่เนี่ยก็เป็นผ้ามัดย้อมใส่สำคัญผ้าของเราเป็นผ้าอย่างดีนะคะไม่ร้อนอบอ้าวแล้วใส่ได้นะคะเราจะออกแดดก็ใส่ได้มันเหงื่อจะไม่ตกค้างในหลังเราเนาะเพราะว่าเป็นผ้าฝ้ายผ้าฝ้ายจะดูดซับเหงื่อดีมากนะคะสินค้าของเราโอเคนะคะเราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะกติกาของเราทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะคือโอนเงินก่อนนะคะกติกาของเราทุกอย่างเหมือนเดิมโอนเงินก่อนเท่านั้นค่าส่งของเราก็เหมือนเดิมทุกอย่างรอบละ50 บาทเท่านั้นนะคะ50 บาทท่านจะเอา1ตัวก็50 บาทท่านจะเอา10ตัวก็50 บาทหากท่านซื้อเยอะๆค่าส่งเกินอยู่แล้วแต่วรดา จะ จ่ายให้ท่านนะคะท่านไม่ต้องกังวลนะคะเพราะเราถือว่าเราเหมาจ่ายนะคะเราก็จะให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ในวันนี้ในช่วงนี้นะคะช่วงเทศกาลปีใหม่เราก็จะลดโปรนะคะลดโปรให้พิเศษนะคะให้ท่านพิเศษเลยนะคะวันนี้เราพิเศษในช่วงปีใหม่อยู่แล้วนะคะสินค้าหากท่านต้องการอะไรก็ทักทายกันเข้ามาและแม้แต่หมวกแบบนี้เราก็ยังมีนะคะ ยังมีเลยนะคะหากท่านต้องการนะคะ วันนี้เราขอจัดโปรใบละ90 บาทนะคะปกติต้องขาย120นะคะอันนี้เราจัดโปรในหน้าไลฟ์เลยนะคะใบละ90 บาทนะคะหากท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะเราจัดโปรในไลฟ์ใบละ90 บาทมีเยอะนะคะวรดาลงไลฟ์ไปแล้วอันนี้เราก็จัดโปรนะคะจัดโปรให้เลย90 บาทนะคะจัดโปรให้สุดๆเลยนะคะอันนี้ก็เป็นมัดย้อมเหมือนกันนะคะวรดาจัดโปรแม้แต่ผ้าเบี่ยงผ้าพันคอก็ยังมีนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะคะในคลิปนี้ก็มีสินค้านำเสนอให้พ่อแม่พิเศษแล้วนะคะหากท่านต้องการอะไรท่านทักทายเข้ามานะคะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านนะคะเข้ามาแล้วให้ท่านดู EP ชัดเจนนะคะแล้วก็เบอร์นะคะ EP ด้านบนเบอร์ด้านล่างถ้าท่านยังไม่มีไลน์ให้ add ไลน์จากเบอร์โทร 0985142596 นะคะเข้ามาเลยหรือ ลูกหลานท่านแม่ไม่อยู่หรือแม่ไม่ถนัดในการ add ไลน์เนาะวรดาก็ยังไม่ถนัดเลยก็ได้แต่หลานสาวน้องอองฟองนั่นแหละค่ะช่วยก็โทรมาวรดาก็พอ add ไลน์แล้วนะคะตอนนี้ก็พอทำได้แล้วแต่ถ้าหากท่านเปิดเบอร์โทรด้วย ID วรดาไม่สามารถ add ท่านได้แต่ท่าน add วรดาได้เลยค่ะเพราะวรดาเปิดด้วยเบอร์โทรเนาะ เราก็จะช่วยเหลือกันทุกอย่างนะคะหากฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำไม่ได้ก็ช่วยเหลือกันให้ลูกหลานทำให้ถ้าลูกหลานไม่อยู่ก็รอนะคะอย่างเช่นโอนเงินเหมือนกันถ้าหากท่านอยู่บ้านหรืออยู่สวนไม่พร้อมที่จะโอนก็บอกวรดาวรดาจะล็อกของออกให้เลยนะคะให้ชัดเจน